ผู้อำนวยการศรส.กำหนดให้ผู้บริหาร2โรงแรมดังซึ่งให้ที่พักพิงแกนนำกปปส.เข้าชี้แจงภายในวันพรุ่งนี้นะคะพร้อมกำชับเจ้าหน้าที่เร่งติดตามจับกุมแกนนำที่ถูกหมายจับค่ะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือศรส.ระบุว่าได้ติดตามความเคลื่อนไหวของแกนนำกปปส.ที่ถูกออกหมายจับทุกคนเพื่อดำเนินการจับกุมโดยยังให้โอกาสเข้ามอบตัวและย้ำว่าศรส.จะดำเนินการโดยยึดหลักกฎหมายเพื่อให้บ้านเมืองกลับสู่ภาวะปกติขณะเดียวกันเรียกร้องถึงนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำกปปส.เมื่อจำนวนผู้ชุมนุมลดลงควรยุบรวมเวทีเพื่อไม่ให้ขัดขวางเส้นทางสัญจรของประชาชนพร้อมกันนี้ระบุว่าจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดกับ136นายทุนที่สนับสนุนการชุมนุมและขีดเส้นหาเจ้าของโรงแรมดุสิตธานีและโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลที่ให้ที่พักพิงแกนนำไม่มาชี้แจงตามหมายเรียกของศรส.จะดำเนินการตามกฎหมายขั้นเด็ดขาดทั้งนี้ในที่ประชุมศรส.ร้อยตำรวจเอกเฉลิมได้ย้ำกับนายวิบูลย์สงวนพงศ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยถึงความคืบหน้าการดำเนินการในประเทศนายสาธิตเซเกาโดยสั่งให้ชี้แจงข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวด้วย